จ้า
บ้านเลขที่ที่ฝันว่า
จ้า
รอในหลวง
จ้าในหลวง
ร.10
ร 10
ไปมารับไปอ่ะ
จ้า
บ้านเลขที่ 52แล้วก็มีหมาไปออกลูก
จ้า จ้า แมนมันออกสามตัว
สามตัว
จ้า
ก็
ออกอยู่บ้านเลขที่
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่ช่องรอยซับน้ำโศกเลขเด็ดน้ำโศกมันนี่แอดได้มา ที่บ้านของเจบีมาเห็นเพิ่นตั้งแต่มัดข้าวต้ม อยู่แล้วสินำขอแนวทางเพื่อไปเสี่ยงโศกเสี่ยงทายงวดประจำวันที่1ธันวาคมเนาะ หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว FC เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เนาะ คนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำงานเนาะ มาหอดมาถึง มาพบมาพ้อเจบีเพิ่นกำลังเฮ็ด ขนมข้าวต้มหยังเนาะไปสอบไปถามเพิ่นได้เลยสวัสดีครับเจบี
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ทำอะไรอยู่เนาะ
ห่อข้าวต้มใบมะพร้าว
จ้า
ค่ะเมื่อกี้
วันนี้ทำอะไรอยู่
เราก็ต้มกินนี่ล่ะลองเบิ่งข้าวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่ ได้ลองห่อเบิ่ง
เขาเรียกว่าข้าวต้มอะไรคะเนี่ย
ข้าวต้มก็เป็นอันภาษาลาวเราก็ว่าข้าวต้ม ข้าวต้มอันข้าวต้มผัด บัดนี้มันเป็นข้าวต้มเขมรเพิ่นเอาใบอันก้านมะพร้าวห่อ ก็เลยห่อ
ข้าวต้ม ก้านมะพร้าวบางคนเขาเอิ้นข้าวต้มก้านมะพร้าว
จ้า ยอดมะพร้าว หากินยากเด้อของสูงเลย
กว่าจะได้ใบมะพร้าวมันเนาะ
อืม
มา พบมาพ้อเจบีแล้วก็ บ่พ้นเรื่องแนวทางวันที่1เนาะเจเนาะ
จ้าแม่นแม่น
เจบี
เจ้าของบ่ฝันดอก
มีแนวทางอะไรเนาะ
จ้า เจ้าของบ่ฝันแต่อาเลาฝัน
ครับ
ฝันเห็นร.10เนาะ
อืมวันเห็นในหลวงร .10
ยายแกเล่าให้ฟังแกฝันเห็นร.10
ครับ
จะมาหาแกถึงบ้านจะมารับแกไปอยู่ในวัง ก็เลยบอกว่าโอ้ฝันดีตัวนี่ยาย
อืม
แกฝันดีตัวนี่ก็เลยว่าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าเอ้าคันฝันดีปานนี้ก็เลามารับฮอดเรือนนี่เลาไปบ่บัดนี้บ่ไปว่าซั่น บ่ไปก็ซื้อบ้านเลขที่ตอนแล้วบ้านเลขที่25เนาะ
อืม
กับอายุเลาอายุเลาเท่าใดล่ะ71บ่อายุเลา
อายุในหลวงบ่
จ้าใช่
71 พรรษาเขาว่า
โอ้ฝันดีคักเลามาให้โชคให้ลาภลูกหลานให้อยู่ดีมีแรงเด้อว่าซั่นดอก
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
มารับคนไปแล้วก็มาบ้านเลขที่ 52
อืม แม่นแม่นเฮาว่าฝันดีเฮาก็ซื้อแล้วล่ะเนาะ
อืมถ้าชอบเลขนี้ก็
จ้าบอกต่อๆกันมักก็ซื้อ
ซื้อเนาะ อืม ก็มัน
บัดนี้ก็พอดีจังหวะหมาอยู่เรือนนี่บัดไปออกลูกอยู่เรือนเลา
อ่า
บ้านเลขที่ยายแกนั่นแหละ 2552
บ้านเลขที่ 2552บ้านเลขที่ที่ฝันว่า
จ้า จ้า
รอ ในหลวง
จ้าในหลวง
ร.10
ร 10
ไปมารับไปอ่ะ
จ้า
บ้านเลขที่52
จ้า
แล้วก็มีหมาไปออกลูก
จ้า แม่นมันออกสามตัว
สามตัว
จ้า
ก็
ออกอยู่บ้านเลขที่วันที่5หมู่2นะ
บ้านเลขที่
อืม
25หมู่2
จ้า 5/2ตัวเนาะบ้านเลขที่เพิ่น
5/2 นั่นแหละ มันก็ตีเป็นเลขอะไรดีเนาะเนี่ย ก็ถ้าตีก็ตีตามอายุกับตามบ้านเลขที่เนาะ
ค่ะ ปกติแล้วยายฝันแม่นไหมเจบีที่เล่าต่อมาเมื่อกี้
ก็ว่าก็ฝันได้อยู่เด้ ก็พอได้อยู่เด้พอถืออยู่ได้ระหว่าง แต่อันนี้
มาก็ไม่เจอแกนะคะ FC แอดก็เลยให้เจบีเล่าแนวทางให้กับ FC ฟังนะคะ
จ้ะ จ้ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะแอดจะทวนความฝันให้กับ FC บอกว่าคุณยายฝันว่า ในหลวงร.10นะคะ
จ้ะ
มารับ ไปอยู่ด้วยใน
แกมารับไปอยู่ที่วัง
ไปอยู่ที่วัง
แกมาถึงเหยียบถึงบ้านเลยโอ้ยเป็นบุญแท้ฝันได้อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
ก็เห็นว่าเลขที่บ้านนี้ก็52 25 52หรือ25
จ้ะ 52
52
5/2
52/2
หมู่2
5/2แหละแต่เราก็ซื้อ52เนาะ
ค่ะ
อืม
อายุคุณยาย71ปี
จ้ะ
อายุคุณยาย71ปี เอ้ยไม่ใช่
อายุ
อายุ
อายุในหลวง
ในหลวง
ในหลวงนะคะ71พรรษา
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็อายุคุณยายเท่าไหร่
ของยายก็น่าจะ70กว่าเหมือนกันนั่นแหละ
อืม70เท่าไหร่คะ
ของแกน่าจะ70เท่าไหร่ล่ะ เราก็ไม่ได้ถามอายุแกเนาะ70กว่าขึ้นนั่นแหละ แต่เราไม่ซื้อได้เราจะซื้ออายุในหลวงกับบ้านเลขที่
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
เพราะ มีหมาไปออกลูกตรงนั้นด้วยเหมือนกับเอาโชคอะไรไปให้บ้านเลขที่นั่นด้วยนะเขาว่าถ้า
ใช่ใช่ออกอยู่บ้านแกเลย จ้ะ ให้โชคด้วยเลย
มีอะไร เหมือนกับคนออกลูกในรถนั่นแหละ
ใช่ใช่
มันก็ว่าทะเบียนถ้าหมาไปออกลูกตรงนั้นก็บ้านเลขที่อ่ะ ก็
อืม
มาเป็นแนวทางให้เนาะ
จ้ะ
เอามาเป็นแนวทางให้ FC นำไป
จ้ะ
เป็นตัวเลือกนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายดูเนาะ
จ้ะใช่
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านหรือเก็บไว้พิจารณาก่อนก็ได้เนาะ
ใช่ จ้ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเก็บไว้พิจารณาก่อนเพราะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเพราะเงินในกระเป๋าเราอย่าให้ใครสักส่วนออกมา
จ้ะ
ถ้าไม่ชอบก็ ผ่านไป เนาะมีเลข
ก็ซื้อ
ค่ะ
อะไรเนาะ
เมือง
บ้างเนาะ
ก็มี71เนาะ
FC
มี 71
71กับ 52 53นี่แหละ
ฝันแบบนี้นะคะ
เพราะว่ามันออกหมาออก3ตัวเนาะ
ในเ
หมาเราก็ว่ามันนาม5ดิ นาม5ดิหมา
จะก็
รื่องความฝันแบบนี้เนาะ
อ่า
บางคนจะไม่ฝันบ่อย ถ้าฝันเห็นท่านก็บอกว่า
จ้า แม่นยากที่จะฝันเห็นแก
มีโชคโชคดี ดวงดี
ดวงดีแล้ว
นะคะ ก็ฝันเห็นท่านมาหาที่บ้าน น่าจะตีเลขที่บ้าน 52 แล้วก็อายุคุณยาย อายุคุณยาย นะคะ แล้วก็ อายุของ
ของในหลวงอายุของในหลวงร.10
ในหลวง ร .10 71 ปีนะคะ FC ตอนนี้
71 พรรษา
ก็เดี๋ยวแอดจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะคะ FC เดี๋ยวแอดจะไปถามคุณยายก่อนว่าอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะคะ FC แต่ยังไม่ทราบอายุคุณยาย
แกไม่อยู่
ฝันแบบนี้ฝันดีเนาะ
แต่ฝันดีแต่เอาจริงๆแล้วยายจะซื้ออายุแกแล้วก็ซื้อบ้านเลขที่แค่นั้น
ฝันแบบดี ที่
ก็เขา
เจ๊ชอบเนาะ
ใช่ก็แกมาเหยียบถึงบ้านเลยเนาะ
อืม ก็
ฝันดีนะเนี่ย
ฝันเห็นในหลวงพวกนี้เขาว่าฝันเหมือนกับเป็นเทพเป็นเทวดาด้วยนะ
จ้า จ้าใช่ใช่
เพราะพวกพระเจ้าแผ่นดินพวกในหลวงนี่เปรียบเหมือนเทพเปรียบเหมือนเทวดา
ฝันดี ใช่ จ้า
เลย ใช่ฝันแบบนี้คือฝันดีอยู่แล้วเนาะ
จ้า
แต่ว่า ไม่ค่อยมีคนฝันเห็นเนาะ
ใช่
อืม
นาน นานกว่าเราจะฝันเห็นแก
อันนี้นึ่งประมาณสักกี่นาทีคะ
นึ่งแป๊บเดียวเองข้าวสุกแล้ว
ข้าวมันสุกแล้วเนาะ
อ๋อแปลว่าที่แอดกับร้อยซับมานี่คงได้กลับบ้าน
จ้า
อืม
<laughs> หรือว่าเขาจะให้ตัวที่เราห่อเลยสอง
<laughs>
<laughs> ต้องห่อให้เสร็จ
นึ่งแป๊บเดียวเองดอก
อืม
นึ่งแป๊บเดียวซึ้งนึ่ง
เพราะว่าข้าวมันสุกแล้วเนาะ
จ้าข้าวสุกแล้ว
อืม
นะคะ FC เอานะคะได้แนวทางงวดวันที่1ธันวาคม 2567 นะคะ FC 52 เลขที่บ้าน 71 อายุของในหลวงนะคะร .10 แล้วก็อายุคุณยายเดี๋ยวเอสจะขึ้นให้หน้าจอนะคะให้เอสได้ไปถามคุณยายก่อนตอนนี้คุณยายไม่อยู่บ้านเจบีก็เลย
อืม
ใช่จ้ะ
ได้เล่าแนวทางให้กับ FC คนมีฝันและก็ร้อยทรัพย์นำโชคนะคะ
อืม แล้วเจ๊บีก็ชอบตัวไหนนะ
วันนี้
นี่แหละว่าจะซื้อ25นี่แหละ
อืม
นะคะ FC ก็ขอบคุณเจบีนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
มันไม่ใช่
1 ธันวาคม 2567เจ๊บีชอบตัวไหน
มัก52
52
จ้าตัวรองก็53
ตัวรอง53
จ้า
อืม
แต่ก็ซื้อหมดแล้วว่าซื้อถิ่มๆไว้เผื่อมันถูก
อืม มี
อืม
52แต่53ไว้บ่ได้เขียนไว้เนาะ
จ้าบ่เป็นหยัง
53 มันขึ้นลงได้
จ้า
มี7195แต่เจบีเน้นๆคือ52 53เนาะ
จ้า
ให้ FC นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย
จ้า
เนาะใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามก็ขอให้รวยๆกันทุกคนเด้อสวัสดีครับ
จ้า จ้า